สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเอง แล้วก็อยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนเส้นหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้น บุรีรัมย์นางรองอ่าแล้ววันนี้จะเป็นวันอังคารที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองอ่าเมื่อวานหวยออกใครโชคดีบ้าง <laughs> ทักมาเลี้ยงหลังไมค์ได้นะครับ ก็วันนี้ตอนแรกพี่ต่ายตั้งใจว่าจะถ่ายเจ้าตัว cab หนึ่ง cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เอส สีบรอนซ์เงินคู่กับเจ้าตัว cab Highlander หนึ่งจุดเก้า LDA สีบรอนซ์เงินเทียบให้ดูตามที่ลูกค้าขอมา แต่ปรากฏว่ารถอยู่ไม่ครบรุ่น ก็ขอเปลี่ยนแผนนิดนึง เพราะฉะนั้นวันนี้จะพาไปดูอีกรุ่นหนึ่งเนาะ ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัว cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า LDA สีบรอนซ์เงิน ราคาเงินสดของเขาอ่ะจะอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนั่นเอง ไปเดี๋ยวเราไปดูรถกัน เป็นยังไงบ้างครับ พี่ต่ายให้ดูโดยรวมไปแล้ว สวยไหม <laughs> อ่ะตัวนี้พี่ต่ายยังไม่เคยถ่ายลงเนาะ อ่าเท่าที่ดูไล่ดูนะพี่ต่ายไปไล่ดูแล้วเพราะว่ามีการเปลี่ยนแผนก็ในส่วนของเจ้าตัว cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สีบรอนซ์เงินคันนี้ซึ่งพี่ต่ายก็ได้แจ้งราคาไปแล้ว ราคาเงินสดของเขาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนั่นเองแล้วก็ภาพโดยรวมของเขาพี่ต่ายก็ได้ถ่ายให้ดูโดยทั้งหมดแล้วว่าเขามีอะไรกันบ้าง แต่นะครับเดี๋ยวตอนนี้พี่ต่ายจะพาไป ดูแต่ละจุดของเขาอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตรงไหนกันดี ก็มาด้านหน้าเหมือนเดิมแล้วกันเพราะถ้าไปด้านอื่นเดี๋ยวจะไปไม่เป็น <laughs> อ่ะหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้อ่า กระจังหน้าของเขานะครับก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมสองชั้นมาพร้อมกับสัญลักษณ์ของ อีซูซุ นั่นเอง อ่ากระจังหน้าโครเมียมตัวนี้ให้ความโดดเด่นและก็ให้ความหรูหรานะครับในส่วนของเจ้าตัวไฟหน้าเองนะไฟหน้าก็จะเปลี่ยนจากหลอดธรรมดาเป็นหลอด แอล อี ดี ทั้งไฟสูงไฟต่ำใช้หลอด แอล อี ดี ทั้งคู่นะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวไฟ daylight ที่อยู่ในโคมของไฟส่องสว่างเนี่ย ก็ตัวนี้เพิ่มจุดสังเกตในตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนเวลาที่เราเปิดไฟหน้าเขาก็จะ drop แสงสว่างลงมากลายเป็นไฟหรี่นั่นเองคือไม่ต้องมีหลอดไฟหรี่เพิ่มละครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวไฟเลี้ยวจะถูกแยกออกมาต่างหากเนาะจะมาอยู่คู่กับเจ้าตัวไฟตัดหมอกนั่นเอง อ่าตัวนี้อ่าไฟตัดหมอกของเราจะมีให้แต่เกรด แอล ดี เอ ขึ้นไปนะครับ ตั้งแต่เกรด L นั่นแหละแต่ว่า L ไม่รู้ว่าจะได้เกิดไหม <laughs> ด้านหน้าของเขาก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็เดี๋ยว เราไปดูในส่วนของเจ้าตัว ล้อตัวนี้กันในส่วนของเจ้าตัว cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ตัวนี้นะครับอ่าโดยจริงๆแล้วเนี่ย เขาออกแบบให้มีความสปอร์ตหรูหราเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนาะคือวัตถุประสงค์ของเขา ลักษณะของตัวถังก็จะไม่ได้ แคบกว่าตัวยกสูงสักเท่าไหร่นะครับนิดเดียวต่างกันนิดเดียวเองแล้วก็วงเลี้ยวเนี่ยเวลาเราขับในเมืองเนี่ยวงเลี้ยวตัวนี้จะอยู่เพียงแค่หกเมตรเท่านั้นรัศมีวงเลี้ยวของเขานะแต่ถ้าเป็นตัวยกสูงจะอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง เมตรครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเจ้าตัวล้อหน้ากันล้อหน้า ก็ไม่รู้ทำไมจะบอกล้อหน้าล้อหลังในเมื่อทั้งสี่ล้อเนี่ย <laughs> เขาก็ใช้มาตรฐานเดียวกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูยางมาตรฐานของเขากัน เบอร์ยางมาตรฐานของเขาเจ้าตัว cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สีบรอนซ์เงินคันนี้ก็จะใช้หน้ายางอยู่ที่ สองหนึ่งห้า แก้มยางจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ แล้วก็เป็นแม็กสีบรอนซ์เงินนะครับของ อีซูซุ ขนาด สิบหก นิ้วนั่นเองโดยยางติดรถของเขานะครับก็จะเป็นเจ้ายาง Bridgestone อ่า ตัวนี้ก็โด่งดังแล้วก็ราคาค่อนข้างจะใช้ได้ใช้ได้ ในส่วนของเจ้าตัวช่วงล่างนะครับของ เจ้าตัว แอล ดี เอ คันนี้อ่าพี่ต่ายขอเล็กย่อแล้วกัน ด้านหน้าก็จะเป็น อ่าอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมคอยสปริงเสริมด้วยโช้คอัพแก๊สนั่นเอง ในส่วนของเจ้าตัวเชสซีของเขาจะออกแบบให้มีขนาดใหญ่ขึ้นทำให้เวลาที่เขาบรรทุกสิ่งของรับน้ำหนักได้ดีขึ้นนั่นเอง สัญลักษณ์ cab four ของเขานะครับก็จะเป็นโครเมียมจะติดอยู่ที่ด้านข้างของแก้มฝากระโปรงนั่นเอง ในส่วนของเจ้าตัวกระจกมองข้างของเขาก็ จะเป็นสี two-tone โดยด้านบนกับของกระจกนะครับที่พี่ต่ายกำลังชี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ด้านล่างจะเป็นสีดำมาพร้อมกับเจ้าไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ที่อยู่ด้านข้างนั่นเองให้แสงสว่างที่ชัดเจนแล้วก็เวลาที่รถอยู่ด้านซ้ายมือขวามือของเราเขาจะสังเกตตรงนี้แหละว่าเราเปิดไฟเลี้ยว ในส่วนของที่ปัดน้ำฝนก็ไม่มีอะไรก็เป็นที่ปัดน้ำฝนเหมือนเดิม เสาอากาศนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้บางคนเรียกว่าหางหนูเออ ทุกรุ่นใช้แบบนี้เหมือนกันหมดนะครับ ไม่มี shark fin แล้วตอนนี้ อ่าแล้วก็ในส่วนของ แผงด้านข้างประตูเนาะของเขาก็จะออกแบบให้มีลักษณะของ การเว้านูน ตัวนี้นอกจากให้เขาดูมีเส้นสายสวยงามแล้วนะครับเวลาที่รถจอดเนี่ยลักษณะของรถจะดูให้มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาลักษณะเหมือนลมวิ่งทวน ตัวถังของรถนะครับ มือจับของเขา ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองก็สวยไปอีกแบบ ในส่วนของช่วงล่างด้านหลังตัวเบอร์ยางแม็กเนาะสี่ล้อเท่ากันหมดเลยมาตรฐานโรงงานนะครับไม่ใช่รถซิ่ง แต่นะครับช่วงล่างเขาจะแตกต่างจากพวกตัวยกสูงนิดนึงโดยเจ้าตัว แอล ดี เอ ตัวนี้เขาจะย้าย เจ้าตัวแหนบนะครับจากที่อยู่บนเพลาเนี่ยพวกยกสูงก็จะใช้บนเพลากันถูกไหมครับ ตัวนี้ก็จะมาอยู่ใต้เพลา อ่าข้อดีคือตัวนี้คือทำให้มีช่องว่าง ของการยืดหยุ่นของตัวแผ่นแหนบเยอะทำให้มีความนุ่มนวลนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวกันชนท้ายตัวนี้ถูกติดตั้งมาจากโรงงาน สำหรับใครที่ชอบแต่งรถคือสายซิ่งแหละตัวนี้สามารถถอดออกได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องไปหาแผ่นปิด อ่าโดยรวมของตัว ด้านท้ายของเขาก็ออกแบบให้ดูมีมิติมีมีความสวยงามมากขึ้นจากเจเนเรชันก่อนๆนะครับโดยเจ้าตัวไฟท้ายของเขาเนี่ยก็จะเป็นหลอดแบบ แอล อี ดี นี่ ให้แสงสว่างที่ชัดเจนนะครับ อันนี้พี่ต่ายเปิดเปิดไฟหน้าอยู่นะ นี่แหละ เวลาเราเปิดเขาก็จะประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของสัญลักษณ์ของ Isuzu D-Max ของเขารุ่นนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือโครเมียมนั่นเอง มือจับฝาท้ายของเขาจะไม่ใช่โครเมียมนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเหมือนมือจับประตูเลย การเปิดฝาท้ายก็เปิดง่ายครับ เนี่ยพี่ต่ายใช้มือเดียวเปิด แล้วก็ฝาท้ายก็จะมีน้ำหนักค่อนข้างเบา โดยพื้นกระบะด้านหลังนะครับ เขาจะออกแบบเป็นเหล็กชิ้นเดียว โอกาสในการเกิดสนิมเนี่ยค่อนข้างจะน้อย แล้วก็รองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ดี บนหลังคาเขาจะมีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วย ข้อดีของตัวไฟเบรกดวงที่สามก็คือ เวลารถเขาไม่ได้สังเกตตัวไฟเบรกที่อยู่ด้านท้ายนะครับ ก็อาจจะเห็นในส่วนของเจ้าตัวไฟเบรกดวงที่สามที่อยู่บนหลังคานี่แหละ เพราะว่าเขาอยู่สูงที่สุดสังเกตง่ายที่สุด อ่า เดี๋ยวพี่ต่ายปิด เห็นไหมครับ ปิดมือเดียว ปิดเปิดมือเดียว แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมีสัญลักษณ์เจ้าตัว ดี ดี ไอ ที่เป็นโครเมียม แล้วก็สีฟ้าด้วย อ่ะ วันนี้พูดอาจจะ ถามว่าติดขัดไหม ไม่นะ ปกติ แล้วก็ อ่ะ พี่ต่ายคิดออกแล้วครับ ดีใจมาก อย่างที่วันก่อนใช่ไหมครับ ที่พี่ต่ายเล่าว่า อ่า มีลูกค้าท่านหนึ่ง มีพี่ท่านหนึ่งที่ติดตามพี่ต่ายเนี่ยทางช่อง YouTube เนี่ยเขาอยู่อำเภอหนองหงส์นี่แหละ อยู่ใกล้ๆพี่ต่ายนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ ก็กำชับลูกสาวแล้วว่าถ้าจะซื้อรถต้องมาหาพี่ต่ายเท่านั้นนะ แล้วก็จริงๆ ตอนแรกพี่ต่ายคิดว่าเออลูกค้าคงจะโทรมาประมาณนั้นแหละ แต่ลูกค้ามาจริงๆ วันเสาร์ก่อนที่พี่ต่ายจะไปส่งรถใช่ไหมครับ อ่า ลูกค้าเข้ามาแล้ว แล้วก็เราทั้งสองคนดีใจมากที่เจอกัน <laughs> ลูกค้าก็เขิน พี่ต่ายก็อาย <laughs> ไม่เคยมี เอฟ ซี กับเขาครับ เออ ก็เนาะชีวิตก็อาจจะมีการเปลี่ยนไปในทางที่ดี เออ จากแต่ แต่ก่อนเราเปิดเพจขายรถอย่างเดียวก็อาจจะไม่ค่อยมีคนสนใจ แต่ว่าตอนนี้เราทำช่อง YouTube ด้วย อ่ะ ลูกค้าอาจจะ เออ เห็นพี่ต่ายพูดตลกดี ฟังแล้วไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ย เรื่องงานเดี๋ยวเรามาดูตลกกันดีกว่า <laughs> ก็เลย อ่ะ ติดตามให้ อ่า ครับ ก็ในส่วนของรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถ ถ้าคนไหนนะครับ อยากสอบถามคือสอบถามมาเลย เรื่องการบริการเราสามารถติติงได้นะครับ ไม่เป็นไรขาดตกบกพร่อง ก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไข แล้วก็เรื่องอะไรอะ ผลิตภัณฑ์เนี่ย เราก็สามารถคอมเพลนมาได้ว่าควรจะเป็นแบบไหนแบบไหนเนาะ ช่วยกัน เขาเรียกว่าไง ช่วยกันออกความคิดเพื่อปรับปรุงให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ แต่นะครับ เรื่องการด่าอะไรอย่างเงี้ย คือด่าพี่ต่ายก็ไม่ได้โกรธหรอก แต่ว่าเดี๋ยวกันแนะกันแหนกันไป คนชอบคนไม่ชอบ เดี๋ยวจะทะเลาะกันเปล่าๆ เพราะฉะนั้นเลี่ยงได้เราก็ควรจะเลี่ยง เพราะว่าจะทำให้ช่องอนุบาลของเราไม่มีความสุข <laughs> <laughs> ถามครับสำหรับใครที่อยู่ ต่างจังหวัดถามมาเลยครับจะไปซื้อที่ไหนก็ไม่เป็นไรพี่ต่ายไม่ได้ว่าเรื่องราคารถไม่ได้มีอะไรปิดบัง อย่างที่พี่ต่ายแจ้งไปถ้าสมมติของพี่ต่ายแพงกว่าก็ ในจังหวัดบุรีรัมย์นะพี่ต่ายก็ไม่ได้ขายก็ก็มีอยู่แค่นั้น เพราะบางคนคือเขาคำนวณราคายังไม่เป็น คือเป็นเรื่องเบสิกสำหรับคนขายรถก็จริงแต่ว่าอาชีพอื่นที่เขาไม่ได้อยู่กับ อดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่น้องเกษตรกรอะไรอย่างเงี้ยจะให้เขามานั่งคำนวณคิดเขาก็อาจจะมีปัญหานิดนึงแหละแต่ให้เราคำนวณให้ซะรุ่นนี้ดาวเท่าไหร่เราก็ส่ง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 ไปแค่นั้นแหละ ครับ อ่าแล้วก็ ขอบคุณมากๆสำหรับใครที่เข้ามาติดตาม ติดตาม ทางเพจ Facebook ของพี่ต่ายต่ายขายอีซูซุที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองเดี๋ยวพี่ต่ายจะไปหาวิธีแปะลิงก์ให้เป็นก่อนไม่รู้ว่าเขาทำยังไง <laughs> อ่ะเราจะจะได้ติดตามกันง่ายขึ้นแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามทางช่องของ อ่า YouTube ของพี่ต่าย อีซูซุบายต่ายเนาะแต่ก่อนก็มีคนตามไม่เท่าไหร่ตอนนี้ก็ แปดพัน กว่าแล้วครอบครัวของเราใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นพี่ต่ายก็จะพยายามทำให้ดีขึ้นหารถมาลงให้เยอะมากขึ้นนั่นเอง <laughs> อ่ะ บ่นมามากพอโม้มามากพอแรงละเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกัน อ่าในส่วนของภายในห้องโดยสารของเจ้าตัว cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ คันนี้ก็ต้องบอกว่า ถึงจะเป็นตัวรองท็อปนะครับแต่ความหรูหราเนี่ยให้มามิใช่น้อย กว้างด้วยนั่งสบายด้วยอุปกรณ์ต่างๆภายในตัวรถเราใช้ได้ง่ายด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ที่เป็นแบบนี้เป็นเพราะว่าเขาออกแบบโดยอิงกับการใช้งานของลูกค้าจริงๆนะครับเขาถึงทำแบบนี้ได้ ในส่วนของตัวแผงประตูเขาก็จะบุนุ่มมาให้เป็นผ้า ตัวนี้ไม่ร้อนไม่ร้อนเวลาเราจอดรถตากแดด ในส่วนของพวกเจ้าตัวสวิตช์ของกระจกเนาะไว้ปรับกระจกขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้งานง่าย ตัวปรับกระจกมองข้างอ่าบางคนเคยถามพี่ต่ายว่าพี่ต่ายหมุนซ้ายหมุนขวา หมุนซ้ายแล้วทำไมยังปรับไม่ได้ที่จริงการหมุนซ้ายหมุนขวาเราเพียงแค่เลือกเนาะฝั่งซ้ายฝั่งขวาแค่นั้นเดี๋ยวพี่ต่ายลองหมุนฝั่งขวาเนี่ยปึ๊บแต่จริงๆเราต้องมาโยกด้วยนะเนี่ยโยกอย่างเงี้ยโยกมันจอยเกม กระจกด้านข้างก็ถึงจะปรับให้ นะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัว แอล ดี เอ ตัวนี้เขาจะสามารถปรับระดับไฟได้สี่ระดับในกรณีที่เราบรรทุกสัมภาระที่อยู่ด้านท้ายรถแล้วทำให้หน้าโดดพอหน้ามันโดดปุ๊บไฟมันจะสูงพอไฟสูงเนี่ยจะไปรบกวนสายตาคนอื่นเพราะฉะนั้นเรามาปรับตรงนี้เอาที่พี่ต่ายปรับให้ดูเมื่อกี้ ห้องโดยสารของเขาตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะครับอันนี้ให้อารมณ์สปอร์ตแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนั่งนุ่มสบาย นี่ เจ้าตัว แอล ดี เอ ตัวนี้เบาะเขาจะไม่สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ จะเริ่มตั้งแต่ตัวเกรด Z ขึ้นไป ก็ ลูกค้าบางท่านก็ติติงมานะครับว่าลดราคาตั้ง แปดแสน เก้าแสน ทำไมปรับไม่ได้ ก็ต้องชี้แจงก่อนนะครับ ต้นทุนคือลูกค้าบางท่านเนี่ยเอาไปเทียบกับ รถอีโคคาร์อะไรอย่างเงี้ย รถเก๋งเล็กๆอย่างเงี้ย ซึ่งอันที่จริงแล้วต้นทุนการผลิตของตัวรถปิกอัพกับรถเก๋งเนี่ยคือจะแตกต่างกันค่อนข้างมาก เครื่องดีเซลแพงนะครับ เครื่องนึงหลายบาทนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวพวงมาลัยกัน ในส่วนของพวงมาลัยของเขาก็จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน เป็นพวงมาลัยสามก้านให้ความสปอร์ตกระชับควบคุมง่ายนั่นเอง แล้วก็จะมีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยตรงนี้นะครับเนี่ย หาคลื่นวิทยุ หรือว่าเพิ่มเสียงลดเสียง สั่งงานด้วยเสียง รับสายโทรศัพท์ วางสายโทรศัพท์ เฮ้ย สลับกันไหม <laughs> อ่ะ โอเค แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวหน้าจอของเขาก็ต้องบอกว่าเขาจะมาพร้อมกับตัวหน้าจอแสดงพวกข้อมูลการขับขี่เนี่ยหน้าจอตัวนี้จะใหญ่ถึง สี่จุดสอง นิ้วนะครับ อ่านค่าง่าย ไม่ว่าจะเป็นอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง อัตราการสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ย หรือว่าเป็นความเร็วแบบดิจิตอลที่เป็นเลขศูนย์นะครับ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ที่พี่ต่ายชี้ไปเมื่อกี้ครับ เขาจะสามารถ บอกตำแหน่งเกียร์ได้ด้วยว่าตอนนี้เราอยู่เกียร์ไหนและควรจะเปลี่ยนเกียร์หรือยัง ในส่วนของตัวระบบความบันเทิงของเขาตัวนี้ก็จะมีลำโพงมาให้สี่ตัว หน้าจอของเขาก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับ ความคมชัดของเขาก็ยังเป็น เอช ดี ในส่วนของการรองรับลูกเล่นของโทรศัพท์เนี่ยก็จะมีในส่วนของทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ เราสามารถเชื่อมต่อได้ แล้วก็มากดตรงนี้เราอยากทำอะไรเนี่ย โทรศัพท์หรือว่าการสะท้อนหน้าจอ ในส่วนของตัวระบบแอร์ของเขาแอร์ของเขาเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดพัดลมแอร์นะครับ ฝั่งฝั่งนี้ตรงกลางที่อยู่ตรงกลางเนี่ยพัดลมก็จะออก แล้วก็เวลาเราเปิดปุ๊บไม่เย็นนะครับ ให้เราเช็คดูตัว เอ ซี ด้วยว่าเราได้เปิดใช้ตัวน้ำยาแอร์ไหมเนี่ยถ้าไม่เปิดก็เปิดให้เขาสว่างให้มีแสงสีขาวๆซะเนาะจะได้เย็น ชอบความเย็นมากเย็นน้อยก็มาปรับฝั่งนี้ฝั่งขวา สวิตช์เพิ่มน้ำยาแอร์ แล้วก็ฝั่งซ้ายสุดนะครับของเขาก็จะมีในส่วนของ ตัวปรับทิศทางหาลำตัว หาลำตัวลงเท้าแล้วก็ลงเท้าอย่างเดียว ในส่วนของแผงตัวนี้ก็จะเป็นตัวไล่ฝ้ากระจกด้านหลังนั่นเอง เนี่ยเวลามีฝ้าเกาะที่กระจกด้านหลังรถเราอะเรามองไม่เห็นเราก็เปิดตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไล่เอง ไล่ไม่ต้องมีเสียงเขาจะจะค่อยๆสลายฝ้า ไม่ใช่ว่าเฮ้ยไปไป <laughs> แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ เป็นการสลับใช้อากาศภายในตัวรถ แล้วก็ภายในห้องโดยสาร แล้วก็นอกห้องโดยสารนั่นเอง ถ้าอยู่ตรงนี้พี่ต่ายขออนุญาตชี้สังเกตไหมครับ เขาจะใช้อากาศภายในห้องโดยสารนี่แหละ สมมุติว่า เรากินทุเรียนภายในรถใช่ไหมครับ กลิ่นก็จะ หอมมาก บางคนอาจจะเวียนหัว ถ้าเราดันมาฝั่งขวาปุ๊บ ก็จะเป็นอากาศภายนอกตัวรถเข้ามาหมุนเวียน ลักษณะจะเหมือนกับเราเปิดกระจกอะครับ แต่เราไม่ต้องเปิด โอ้ยคลิปนี้อธิบายละเอียดนะเนี่ย แล้วก็จะมีตัว ยู เอส บี ให้ด้วย อย่างของพี่ต่ายเวลาใช้ใช่ไหมครับ ก็จะเสียบเจ้าตัว iPhone เข้ากับช่อง ยู เอส บี ตัวนี้ เขาก็จะมา ใช้ตัว Apple CarPlay ให้โดยอัตโนมัติเลย แต่เรากดยอมรับก่อนแค่นั้นเอง ตัวที่ชาร์จแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ เราซื้อหัวแปลงก่อนเนาะ เกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด เข้าง่ายนะครับ การเข้าเกียร์ตัวนี้จะง่าย แล้วก็สำหรับใครที่ มือสั่นถือไม้ตัวนี้นานเกินไป <laughs> แล้วก็สำหรับใครที่กำลังหัดเข้าเกียร์ธรรมดาพี่ต่ายก็อ่าสู้ๆนะครับ ขอให้สู้ๆหัดกันไป ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบ จำไว้ต่อให้เราเข้าเกียร์อะไรมาก็ช่าง ถ้าออกจากเกียร์นั้นเขาจะมาเป็นเกียร์ว่าง แล้วเราก็ค่อยตั้งหลักใหม่ โยกขวาก็จะเป็นระหว่างเกียร์ห้า เกียร์หก ขึ้นบนก็จะเป็นเกียร์ห้า ปล่อยเป็นเกียร์ว่าง ดันขวาลงล่างมาก็จะเป็นเกียร์หก ก็จะอยู่ประมาณเนี้ย ครับ อ่า เป็นรถโดเรมอน อุปกรณ์ภายในรถเยอะมากที่เก็บของอ่ะ ตัวนี้ให้เก็บของได้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่วางแก้ว ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของอีก ตรงนี้ก็มีธรรมดาที่ไหน เป็นรถที่ประโยชน์เยอะจริงๆครับ อีซูซุ ของเรา ตัวนี้ก็เป็นแก้ว วางแก้วน้ำ แผงข้างประตู วางได้เลยขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร เดี๋ยวเราไปดู ห้องโดยสารด้านหลังนิดนึงแล้วค่อยไปดูห้องเครื่องกัน ห้องโดยสารตอนหลังนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าออกแบบให้มีความกว้างแล้วก็ใช้งาน ใช้งานใช้งานหมายถึงว่าการเข้าไปนั่งการเข้าการออกแล้วกันเนาะ ออกแบบให้มีการใช้งานได้ง่ายนะครับ เข้าออกได้สะดวกแล้วก็นั่งได้สบาย ไม่ว่าจะเป็นการเอนหลังไปได้ด้านหลังมากขึ้นทำให้เราไม่เมื่อยหลังนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตัวเจ้าตัวเบาะองศาในการปรับให้เราชันเข่า มากขึ้นทำให้เราไม่เมื่อยนั่นเอง แต่ว่าในส่วนของเจ้าตัว แอล ดี เอ เขาจะไม่มีตัวแอร์มาให้จากโรงงานเนาะ แต่ว่ามีช่องไว้ ใส่นามบัตรใส่อะไรก็ได้ แล้วก็มีตัวเจ้าสาย ยู เอส บี ด้วยไว้ชาร์จแบต อุ้ยทันสมัยสะดวกขึ้นเยอะครับ แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวแขวนสัมภาระที่อยู่ด้านหลังตัวนี้ สี่กิโลนะครับ ใส่ได้เลย นั่งสบายเหมือนรถเก๋ง แต่ก็ประโยชน์ที่เพิ่มมาอีกอย่างก็จะเป็นกระบะท้ายนั่นแหละที่พี่ต่ายบอก นั่งได้หลายคนเนาะห้าคน แล้วก็สามารถบรรทุกสิ่งของได้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน ในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าตัว cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า LDA สีบรอนซ์เงินคันนี้ เขาจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Generation ที่สอง โดยขนาดของเครื่องยนต์ของเขาจะมีขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี แล้วก็ให้แรงม้าสูงสุดเนาะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่รอบเครื่องยนต์เพียงแค่ สามพันหกร้อย รอบเท่านั้นเอง แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวแรงบิดของเขาจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่รอบเครื่องยนต์กว้างนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบ อืม แรงม้าเนี่ย ถ้ายิ่งเยอะนะครับ รถยิ่งทำความเร็วดี เร่งแซงได้ดี แรงบิด ยิ่งเยอะๆ ทำให้เขาบรรทุกหนักได้ดี เพราะว่าเขามีกำลังเยอะนั่นเอง แล้วก็ รอบเครื่องยนต์ ถ้ากว้างเท่าไหร่ยิ่งดี ทำให้เราใช้งานได้ง่าย อย่างเช่น รอบเครื่องยนต์ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบ เราใช้รอบ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน ก็ได้แรงบิดเต็มคือ สามร้อยห้าสิบ แรงม้า ไอ้ไม่ใช่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เราไม่ต้องประคองรอบเครื่องยนต์นั่นเองครับ ในส่วนของการรับประกันเครื่องยนต์ตัวนี้เขาก็จะมีการรับประกันอยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลเมตร สาม ปี แต่ว่าให้เรานำรถเข้าเช็คที่ศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุด ใครอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ให้เข้ามาหาพี่ต่ายเนาะที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง แต่ว่า ถ้าเป็นไปได้ไลน์เข้ามาแจ้งก่อนก็ดีว่าพี่ต่ายจะเข้าวันนี้วันนี้วันนั้นออกรถที่ไหนออกรถกับใครก็ได้ ไม่เป็นไร พี่ต่ายสามารถประสานศูนย์บริการเพื่อจองคิวให้ได้ แล้วก็ในส่วนของ เรื่องราคารถ ถ้าใครอยากได้รถอีซูซุ อีซูซุ พี่ต่ายฝากนิดนึง ขอให้พี่ต่ายได้มีโอกาสเป็นคนแรกๆ <laughs> ในจังหวัดบุรีรัมย์ อ่า ครับ ทักมานิดนึง ต่ายขายอีซูซุที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง พี่ต่ายก็ทำลิงก์ ไอ ดี ไอ ดี ไลน์ไว้แล้วนะ ตรงข้างๆล่างเนี่ย กดเข้าไปดูนิดนึง แล้วก็ มาถึงมาถามหานิดนึงเนาะ อย่างบางคนคุยกับพี่ต่ายทางเพจ คุยไว้คุยไว้ <laughs> คุยจนนัดเจอกันแล้วอะ แล้วพอดีน้องๆเซลล์ เขาก็ไปถามอย่างเงี้ยว่าเคยคุยใครไว้หรือยัง แล้วบอกว่ายังอย่างเงี้ย โอ้ยเสียใจ แต่ก็ลูก แต่ก็พอน้องเขารู้เขาก็ เออเออพี่ต่ายลูกค้าคนนี้เคยคุยกับพี่ต่ายไว้ เออ ก็ ไม่เป็นไร อันนี้คือ แต่อยากให้ถามหานิดนึง จะได้ดีใจ ไม่ถามหานี่ก็เสียใจนิดนึง อ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวพี่ต่ายขอตัวเตรียมรถให้ลูกค้าที่ส่งมอบวันพุธกับพฤหัสก่อนละกันเดี๋ยวลงแม็กอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูวันปล่อยอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เสียงเริ่มไม่มีละเดี๋ยวขอตัวไปดื่มน้ำร้อน ทานช้อนกลางก่อนละกัน <laughs> อ่ะเออแล้วทีนี้อ่ะมีข่าวเรื่องในส่วนของการปิดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงพี่ต่ายสบายดีครับอันนั้นเป็นมาตรการของเขาเฉยๆไม่เป็นไร ยังอยู่ขายรถได้ต่อ <laughs> อ่ะโอเคขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามสวัสดีครับ